สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นกุ้ง แซ่บแซ่บ ผักแกล้มก็มาเป็นสวนค่ะ หลายหลาย อาหารเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้อง <coughs> เบิ่งหน่อโจด หน่อโจดมีแต่หน่อใหญ่ๆ ตุปุติปิ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง คือสิหวานแฮงมื้อ หวาน มะระมีแต่หน่วยงาม อาหารเพื่อสุขภาพ กินแล้วบ่อ้วนพี่น้อง มีแต่แซ่บ <laughs> มะเขือเปราะ แซ่บแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ บ่มีมื้อใดบ่แซ่บพี่น้อง อยากอันใดก็กินนั่นเนาะ เลยแซ่บ <laughs> มะระ เข้ากัน เข้ากัน ว่า <laughs> แซ่บหลาย เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง รสจัดๆ ไปแซ่บ
ครับ ป๋า ไอ้ป๋า ไอ้บอล เมื่อวานใส่บ่ได้นี่ มันเวลาไอ้คอม ไอ้เดินปั๊บ มันดับเลย
แซ่บ
ครับ มันดับ มันดับ
แซ่บครับพี่น้อง
อะไรมา เออ
หน่อโจดหวานหวาน
ไอ้สาย ไอ้นั่นสิ สายเซนเซอร์มันสิ สายเซนเซอร์หรือสายต้นขาวๆ
สอนโจดพี่น้อง มันหวานไหม
จ้ำตรงแบบไหนปะ อ๋อ ไอ้มันจะมีมาสองเส้น มันก็ ค่อมเข้าหากันเลย เออ ค่อม
แซ่บพี่น้อง
หากัน
เจียวปอกกับพอไป สมชื่อ
เพราะว่าตอน
สมชื่อเขียวปอก
ที่เรียบเรียงเนาะ พอเปิดปั๊บ มันก็ทำงานได้อยู่ รีโมท ไอ้แผ่นน้อยๆ ที่ออกจากสายแท้ไป มันก็รับคำสั่งได้อยู่ ก็จะติดเลย แต่พอทำงานไปสักพัก พอสักพัก พอว่าออกตัวมา ตานี่ก็แอนี่มันก็ติดข้องกันเนี่ย ขึ้นขึ้น แล้วพอเห็นติดปั๊บ พอไปฝั่ง แล้วแต่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็น่วง 3 นาที ฝั่งนู้นก็น่วง 5 นาที เออ ตอนนี้
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ